คลิปนี้นะครับอยู่กับผมแสนนะครับสบายดีชอปปุ๋ยยาวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลสมสะอาดอำเภอเดชอุดมนะครับ วันนี้จะเข้าไปอบรมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อยู่ที่บ้านเบนตำบล หนองอ้มอำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับ ก็เลยแวะมาทางนี้นะครับ ก็เลย ชาวบ้านเอาข้าวออกแล้วนะครับข้าวดอเอาข้าวออกแล้วก็ไถปลูกงอกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพื้นที่นี้ก็ค่อนข้างจะปลูกเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่พื้นที่ใกล้ๆนะครับ แถวนี้ก็เราจะมีร้านนะครับตำบลโนนสมบูรณ์สาขา4นะครับสบายดีชอปปุ๋ยยานะครับ เราก็จะมีการ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า คนที่ใช้รถเกี่ยวจะมีปัญหาเรื่องลูกข้าวนะครับ ก็คือ ข้าวร่วงหล่นนะครับเขาก็จะขึ้นมาเต็มนะครับ ฉะนั้นคุมได้นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้กลุ่มอะเซโตคอร์อะลาคอร์นะครับ แนะนำให้ใช้กลุ่มที่ไม่เป็นอันตรายนะครับ ต่อข้าวโพด แล้วข้าวนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอะลาคอร์อะเซโตคอร์จะมีปัญหาเรื่องข้าวงอก หัวงอกนะครับ ก็คือมันจะคล้ายๆพญานาคนั่นเองนะครับ ช่วงที่เราลงนาข้าวเนาะสลับด้วยความห่วงใยกับคนที่ลงในนาข้าวนะครับ อยากจะปรึกษาในเรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ หรือสาขาใกล้ๆนะครับ จะมีอำเภอทุ่งศรีอุดมทางเข้าศาลหลักเมืองนะครับ ส่วนอำเภอเดชอุดม ก็อยู่บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเดชนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงบรรยากาศเนาะ นี่นะครับ งอกขึ้นมาแล้วนะครับ